หนูนะครับหนูกัดชนวนละ เศษเยอะแยะเลย นะครับแอร์ก็ เป็นน้ำมูกนะครับเป็นเมือก ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สภาพแอร์แบบนี้ ล้างออกมาแล้วนะครับน้ำมันจะดำแค่ไหนนะ ตอนนี้เราก็ล้างเสร็จไปแล้วนะครับ แผงนะครับ ก็จะขาวใสสะอาดนะครับเพราะว่าเราลงน้ำยา F2 ให้ลูกค้านะครับ เมือกนะครับก็จะหลุดสลาย หายไปนะครับ มาดูกันนะครับว่าน้ำจะเน่าแค่ไหน ช่างบอสใช้ถังใหญ่นะครับ66 ลิตร น้ำดำเต็มถังนะครับ จะสังเกตได้ว่าจะเป็น ผงฝุ่นนะครับ ลอยเต็มน้ำนะครับ ฝุ่นเยอะมากนะครับสะสมมานานนะครับ ช่างบอสไปล้างบ้านใครครั้งแรกนะครับส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์เราก็ ล้างเช็ดเรียบร้อยพร้อมที่จะประกอบนะครับ สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้ช่างบอสพามาชมนะครับรีวิวงานถอดล้างแอร์ยี่ห้อมิตซูนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราถอดล้าง แอร์มิตซูแบบล้วงในนะครับช่างบอสเรียกการล้างแอร์แบบนี้ว่าล้วงในนะครับ เราก็จะถอดบอร์ดเราก็จะถอดถาดน้ำทิ้งถอด blower นะครับ สำหรับแอร์ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับก็จะมีฝุ่นที่เป็น เม็ดเม็ดเชื้อรานะครับเชื้อราขึ้นแล้วนะครับ อยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้นะครับ มันซูมเข้าไปไม่ถึง จะเห็นเป็นขุยนะครับเป็นขุยผงเลยนะครับ สภาพแอร์ภายนอกก็ดูดีนะครับดูดีมากเลยนะครับ สภาพภายนอกนะครับไม่มีฝุ่นเกาะติดนะครับ ดูเหมือนลูกค้าก็จะล้างบ่อยอยู่นะครับ แต่ด้านในนะครับ ด้านในก็เน่าพอสมควรนะครับ ถ้าช่างบอสถอดช่างบอสก็จะล้างทั้งด้านนอกและด้านในนะครับมันก็จะดูดีทั้งสองด้าน เห็นไหมครับตัวนี้ นะครับ blower ถาดน้ำทิ้งนะครับ blower ในสภาพสุดๆมากนะครับ ฝุ่นนะครับฝุ่นเยอะสุดๆนะครับลมไม่ออกแน่นอนนะครับสภาพนี้ นะครับ ฝุ่นที่ ก็จะเป็นเชื้อราเกาะแล้วนะครับตัวนี้ก็จะมีเม็ดสีขาวนะครับเชื้อราเห็นได้ชัดเจนนะครับ ชัดเจนไปกว่านั้นก็คือ ถาดน้ำทิ้งนะครับ ถาดน้ำทิ้ง นะครับจังหวะนี้ตรงนี้นะครับเป็นเม็ดสีขาวอย่างเห็นได้ชัดเจนนี่คือเชื้อรานะครับ ตัวนี้ก็เน่าพอสมควรนะครับนะเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นเม็ดเชื้อรานะครับเม็ดเชื้อราขึ้นแล้วนะครับ ล้างแอร์ทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งช่างบอสจะต้องลงน้ำยา F2 ทุกเครื่องนะครับ ลงทั้งที่ตัวแผงนะครับลงทั้งที่ อุปกรณ์นะครับอะไรนะครับเพราะว่าน้ำยา F2 นะครับมันจะไปช่วยสลายฝุ่นนะครับทำให้ฝุ่นออกได้ง่ายนะครับ ก็ชโลมไปนะครับ ก็เบอร์โทรติดต่อช่างบอสนะครับอยู่ที่ผ้าใบนะครับ 0874944046 นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการลงน้ำยา F2 ที่แผงคอยเย็นนะครับ หลังจากที่ลงน้ำยา F2 แล้วนะครับเมื่อล้างออกมานะครับแอร์ก็จะมีกลิ่นที่เป็นกลิ่นสะอาดจริงๆนะครับเพราะว่าคราบฝุ่นคราบไขมันนะครับจะถูกน้ำยา F2 ชำระชโลมนะครับชะล้างออกไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า หลังจากล้างเสร็จแล้วนะครับแอร์จะสะอาดแค่ไหน นี่คือสภาพของแอร์ที่ล้างแล้วนะครับ เราดูได้นะครับฟินนะครับมันก็ขาวนะครับ มันจะเป็นผิวขาวเนียนทั่วนะครับ ทางด้านนอก และ ด้านในนะครับ อุปกรณ์นะครับที่เมื่อกี้เป็นเชื้อรานะครับ ก็จะถูกทำความสะอาด เรียบร้อยนะครับ น้ำนะครับใช้ ตัวนี้ตักเทไปแล้วรอบหนึ่งนะครับตัวนี้สกปรกพอสมควร นะครับ ก็ติดต่อช่างบอสนะครับ 0874944046 นะครับสวัสดีครับ